ออกปะแล้วเรื่องแบบเนี้ย violence ที่ซ่อนอยู่อ่ะมันจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าคุณหนันแล้วทุกคนก็จะค่อยๆถูกหลอมเข้าไปใน
อืม
narrative หรือเรื่องเล่าที่ว่าเราคือครอบครัว ทีนี้พอมันเราคือครอบครัวปุ๊บอะแม่ตีลูกก็ไม่ผิดนะคุณอัน หรือพี่ตีน้องก็ไม่ผิด
อืม
หรืออาจจะเกิดความสัมพันธ์ชนิดที่ว่า พี่อดเพื่อให้น้องอิ่ม อะไรอย่างเงี้ยคุณอันนึกออกไหม
อืมอืมอืม
แล้วทุกๆครั้งของการลงโทษอะแม่เพราะแม่หวังดี แล้วพี่แขกเห็นบุคลิก
แม่ก็จะต้องเจ็บปวด อืม
แม่ก็เจ็บปวด ฉันตีเธออะฉันเจ็บปวด ฉันจะตีเธอทำไมกับเงินห้าบาทสิบบาท ฉันแบบหักค่าแรงเธอแบบที่คนอื่นทำไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
แต่เพราะฉันน่ะอยากจะให้พวกเธอทุกคนน่ะเป็นคนที่ดีขึ้น
อืม อืม
คือพี่แขกรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันมันไม่ได้บังเอิญอะแต่ขอบอกว่าอันนี้เดาล้วนๆนะ
แต่เป็นไปได้สูงมากอืมเป็นไปได้สูงมาก
เดาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วแล้วอาจจะผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่พี่แขกไม่อาจจะนึกถึงคำอธิบายอะไรออกว่า
อืม ครับแต่
อืม
อืมแต่ในที่สุดของที่สุดแล้วนะฮะต่อให้เขาพึงใจกันแบบนั้นก็ตามแต่มันมีภาพมีคลิปของการตีกันหลุดออกมา ในที่สุดต่อให้เขายอมกันได้นะมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีในวันนี้ซึ่งมันมีกฎหมายสารพัดเลยที่สามารถเข้าไป
ใช่
take action ได้และมันไม่ผิดหรอกครับที่คุณจะดูแลกันแบบครอบครัวแต่ต่อให้คนในครอบครัวตบกันแล้วตีกันก็ผิดกฎหมายอยู่ดี เพราะฉะนั้น somehow ถึงเราจะอธิบายและคาดเดาเราเดาผิดหรือเราถูกไม่รู้แต่สิ่งที่ไม่ผิดแน่นอนคือกฎหมายนะฮะ
อืม อืม
นะครับคุณทำร้ายร่างกายใครก็ตามก็ผิดทั้งนั้นแหละ
<coughs> อืม
ละเมิดก็ผิดทั้งนั้นแหละนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่แขกอยากจะบอกก็คือว่า เอ่อ เมื่อเข้าสู่พื้นที่ของการทำงาน เมื่อเข้าสู่พื้นที่ของการเป็นนายจ้างกับลูกจ้างอะ เราควรจะเรียกร้องให้มีการแยก ให้ออกว่าพื้นที่ของการทำงานไม่ใช่พื้นที่ของครอบครัว พื้นที่ของการเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ใช่พื้นที่ของพี่น้อง พื้นที่ความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง
อืม
ไม่ใช่ผู้อุปถัมภ์กับผู้อยู่ใต้อุปถัมภ์ แต่เป็นลักษณะของมนุษย์สองคนที่มีความเสมอภาคกัน และมีสัญญา มีคอมมิตเมนต์บางอย่างต่อกัน โดยสถานะลูกจ้างและนายจ้าง และดังนั้นในทุกข้อสัญญาและข้อตกลงอ่ะ มันตั้งอยู่บน มันตั้งอยู่บน เอ่อ ความยุติธรรม และความพึงพอใจระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าอ้างเอาความเป็นผู้ใหญ่
อืม
คือ คือเลิกใช้วาทกรรมผู้ใหญ่ผู้น้อยหรือวาทกรรม แม่ลูก มันจึงนำมาสู่การเรียกร้องให้เลิกเรียกกันว่า เลิกเรียกใครว่าแม่ แบบในที่ทำงานน่ะนะ คือคือ
อ่า
อ่ะเอ่อ เรียกกันเล่นๆ เราเข้าใจได้ พี่แขกไม่ได้เคร่งครัดขนาดนั้นนะ แต่ แต่วันเมื่อคุณอยู่ในความ
อืม
เมื่อคุณเข้าไปสู่ในความสัมพันธ์ลูกจ้างนายจ้าง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มเรียกนายจ้างว่าแม่อะ พี่แขกคิดว่าอยู่เข้าสู่จุดอันตรายละ
อืม
และมัน พี่แขกเห็นหลาย หลายครั้ง หลายกรณี หลายคน ใน ในหลาย บางทีไฮโซเลยอะ แล้วเอาเล็ก เอาผู้ติดตามมาเรียกแม่ ๆ อย่างเงี้ย เนี่ยมัน
อ่า
มัน มันเริ่มไถลเข้าไปสู่จุดเบลอ ๆ แล้วว่า อา
มันคืออ่ะมันคืออะไรวะอ่าอ่าเข้าใจละ
มัน มันจะมี exploitation เกิดขึ้น และไม่รู้ว่าใครจะ
อืมอืม
exploit ใคร
และมันมันจะเริ่มไปถึงจุดที่มีภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
และจะมี emotional blackmail
อืมอืมแล้วก็จะสร้างความอึดอัด
ต้องระวัง ใช่ใช่
อืม
ใช่
ครับผมทั้งสองฝ่ายนะอยู่ที่ว่า
ใช่ๆ
ใครอืมอืมอืมไม่ได้แปลว่าฝ่ายแม่ได้เปรียบเสมอไป
ๆๆไม่ได้บอกว่านายจ้าง exploit ได้ฝ่ายเดียวนะหลายๆครั้งเราเห็นลูกจ้าง
ถูกต้องถูกต้อง
exploit นายจ้าง แล้วก็หลอกเอาเงินทรัพย์สินเงินทองไปได้เยอะแยะไปหมดเลยนะ
อืมอืมก็จริง
กับความพ่อ ๆ แม่ ๆ นี่นะ ระวังให้ดี
เห็นอยู่เยอะแยะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ